พรบฉบับนี้อนุญาตให้คดีทุจริตของทหารเนี่ยไปอยู่ในการตัดสินใจของศาลทหาร และเมื่อเราย้อนกลับไปดูนะครับพระราชบัญญัติธรรมนูญศาลทหารปี 2498 ก็จะพบว่าคนที่มีอำนาจแต่งตั้งตุลาการทหารก็คือทหารผู้มีอำนาจบังคับบัญชาคำถามผมจึงมีอยู่ว่าหากนายทหารชั้นนายพลยศใหญ่ที่แต่งตั้งตุลาการศาลทหารเหล่านี้เนี่ยเป็นผู้กระทำผิดคดีทุจริตซะเอง มันจะนำไปสู่การขัดกันของผลประโยชน์หรือว่า conflict of interest หรือไม่ ยกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่น กรณีมหากาพย์การทุจริตเครื่องตรวจระเบิด GT 200 เมื่อหลายปีก่อนเนี่ยทหารชั้นผู้น้อยที่คอยรับคำสั่ง ก็ต้องถูกฟ้องนะครับ แต่ไม่มีทหารชั้นนายพลตัวต้นตอคนไหนเลย ที่ถูกยื่นฟ้องต่อศาลทหารกรุงเทพแม้แต่คนเดียวเลยนะฮะแล้วก็เมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยมีในกรณีทหารยศพลโทท่านหนึ่งที่ถูกตัดสินคดีทุจริตกังหันเติมอากาศในน้ำนะครับที่โดนตัดสินโทษจำคุก 2 ปี แต่ศาลทหารก็เห็นควรผ่อนปรนโทษให้รอลงอาญาไว้นะฮะโดยให้เหตุผลว่าพลโทท่านนี้เนี่ยทำคุณงามความดีไว้ รับใช้ประเทศชาติด้านงานวิจัยไว้เป็นจำนวนมากนะครับ ท่านจะเห็นว่าการให้อำนาจศาลทหารในการตัดสินคดีทุจริตที่ผ่านมาเนี่ยนำมาซึ่งการขาดความเชื่อมั่นต่อระบบกระบวนการยุติธรรมต่อสาธารณชนนะฮะที่แม้แต่คนในกองทัพเองเนี่ยบางทีก็ยังไม่เชื่อมั่นเลยด้วยซ้ำ